ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ และก็ตอนนี้ก็มาพบกับเกมเกาะไดโนเสาร์นะครับ และวันนี้เนี่ยคือผมได้ฟาร์มกีกาอยู่นะ แต่ยังเป็นจูวี่ แต่มันดันมียูท่าแรปเตอร์อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม อยู่บนหลังคา หลังคาของไอ้ป้อมปราการเนี่ย ตอนนี้เรายังเป็นจูวี่อ่ะ เราไม่สามารถเอาชนะมันได้แน่นอนอะ คือผมได้มาฟาร์มตรงนี้ไว้อะ แต่ว่าพอกดเข้ามามันดันมียูท่าไง ผมก็ไปไหนไม่ได้อะ แรงกัดของเราก็อยู่ที่ แปดสิบแปด ละ แต่ผมคิดว่าผมชนะมันไม่ได้หรอก เพราะผมก็ยังมือใหม่ มันไม่ไปไหนเลยอะ ผมจะต้องทำไงดี เราคงต้องรอให้มันหนีเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าผมเดินไปเดินมามันได้ยินเสียงแน่ เกมนี้คือเสียงเป็นที่สำคัญมากเลย จะมาร้องทำไม รีบหนีไปสิ ถ้ามันเผลอออกจากตรงนี้เนี่ย เราก็จะรีบหนีจากตรงนี้เลยนะ อยู่ไม่ได้อะ ก่อนหน้านี้มันมีเหมือนลูกกีก้าตัวหนึ่งด้วย มาดื่มน้ำตรงเนี้ย แต่ผมกะว่าจะล่ามันอยู่ แต่ว่า มันดันมีเสียงยูท่าขึ้นมา ผมก็เลยไม่ขยับ ดูมัน มันจะไปไหนไหม มากระโดดเล่นเฉยเลย ที่นี่ไม่มีอาหารให้แกกินหรอก รีบหนีไปซะ ค่าเติบโตของเราตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือค่อนข้างนาน โอ้ มันไม่ไปไหนเลยอะ ทำไงดีเนี่ย ฟาร์มมาขนาดนี้แล้วนี่คือแบบ ถ้ายอมไปสู้ก็เท่ากับยอมตาย เท่ากับทิ้งทุกอย่างไปเลย ออกไปจากตรงนี้ จะอยู่ท่า ไม่มีอาหารให้แกกินหรอกนะ มายืนทำอะไรวะเนี่ย มันก็โตเป็นอดัลแล้วนะ ถ้าให้มันมาฟาร์มตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ ร้องอยู่นั่นแหละ ไม่ไปไหนสักที มันก็ไม่ยอมไปไหนจริงนะเนี่ย เอาจริงดิ จะอยู่ตรงนี้จริงดิ พวกนี้คือแบบฝันร้ายของเด็กๆเลยนะ ยูทาแรปเตอร์เนี่ย นอกจากจะวิ่งเร็วแล้วยัง กัดบีดแรงด้วยอะ แล้วมันเป็นตัวที่สามารถเข้าตูดได้ง่ายมากเลยนะ มันไม่หนีเลยอะ หรือว่าผมจะตัดสินใจย่องหนีไปเลยดีไหม แต่ใกล้ขนาดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ยินเสียงแน่ ต่อให้เราย่อง ลงไปสักทีสิ เฮ้ยมันลงแล้ว อ่า นั่นแหละ เดินหนีไปซะ อย่ามายุ่งกับตรงนี้เลย อ่า มันหนีละ โอเค เราน่าจะขยับได้แล้วมั้ง มันไปแล้ว ไปจริงใช่ไหม คงไม่เดินวนกลับมาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องออกไปก่อนนะ เกมนี้เนี่ยคือขยับนิดเดียวอะ ถ้าอยู่ใกล้หน่อยก็ได้ยินเสียงเลย เป็นเกมที่ใช้หูฟังเป็นอย่างมาก โอเค ผมว่าผมน่าจะเดินได้แล้วมั้ง หวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรเดินตามเรามานะ ใช่ไหม โอเค เดินต่อเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเดินไปทางไหนต่อ แต่ว่า เพราะว่าไอ้ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทัวร์ map เลย คือ map มันใหญ่มากอะ Path of Titans คือเทียบไม่ได้เลยอะความกว้างของ map ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยแบบ ไม่เคยไปดูทุกพื้นที่อะ ยังไม่รู้ด้วยว่าพื้นที่ตรงไหนมีน้ำอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้เราก็ค่อนข้างหิว หิวทั้งน้ำทั้งอาหาร เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากที่จะรอให้ เอ ไอ มันเกิด และก็รอล่า เอ ไอ เท่านั้นนะ แต่พื้นที่ที่เราจะไปแคมป์อยู่เนี่ยก็คงต้องเป็นพื้นที่ที่มีน้ำอะ ไม่งั้นเนี่ยเรา หิวตายแน่เลย ข้างหน้าเราเป็นน้ำเค็มนะ เราไม่สามารถกินได้ คือต้องโชคร้ายขนาดไหนอะ เอาตัวมาฟาร์มไว้ตรงนี้ แล้วล็อกออกแล้วก็พอกดเข้ามามาเจอยูท่า ดีนะที่มันไม่เจอเรา ถ้าเจอเราเราก็คงต้องเป็นอาหารให้มันอะ ตรงที่เราเดินลงมาก็คือเสาสัญญาณนะครับ ตอนนี้เราก็มาไกลพอตัวแล้ว เดี๋ยวดมกลิ่นหาน้ำหน่อย พื้นที่ N แถวนี้ไม่มีน้ำเลยอะ มีแต่อยู่บนเขานู่น ไอ้บนเขาก็คือที่ที่เราลงมาเมื่อกี้นี่แหละ ถ้าจะให้กลับไปก็คงไม่ใช่อะ ไปเจอยูทาแน่ ข้างหน้าไม่มีน้ำเลย ไม่นะ เราจะหิวตายไหมเนี่ย ถ้าจะวิ่งก็วิ่งช้า เราก็คงต้องเดินหน่อย หวังว่าเราจะไม่อดน้ำอดอาหารตายก่อนนะ กะจะอยู่แบบฟาร์มแบบสันติบนภูเขาบนเสาสัญญาณน่ะ แต่มันดันมียูท่ามายึดถิ่น เราก็อยู่ไม่ได้อะ อยู่คนเดียวด้วย เอาจริงก็มีคำขอเข้ามาอยากให้เล่นกับเพื่อนนะ แบบทั้งเกม Path of และก็เกมนี้แหละ เอาจริงผมก็เล่นกับเพื่อนไปบ่อยอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าแอปแอปอัดหน้าจอ โอ บี เอส อะ มันยังแบบผมยังตั้งค่าแบบยังมีปัญหาอยู่เลย ยังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เลยแบบเสียงตัวเองมันเสียงตัวเองกับเสียงเพื่อนมันยังแยกกันไม่ออกอะ ก็คือตอนผมอัดอัดคลิปกับเพื่อนน่ะ เสียงตัวเองมันไม่ออกอะ มันได้ยินแต่เสียงเพื่อน พอปิดเสียงเพื่อนมันก็ได้ยินแต่เสียงตัวเอง เอ้ย ไม่สิ พอตั้งค่าไปอีกหน่อย มันก็ได้ยินแต่เสียงตัวเอง ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยววันไหนที่ผมตั้งค่าได้สำเร็จเนี่ย ผมจะมาทำคลิปเล่นกับเพื่อนให้ดูนะ ทั้งเกม ดี ไอ เอล และก็เกม Path of Titan เพราะว่าตอนนี้คือแก๊ง แก๊งผมเนี่ย เพื่อนที่เล่นด้วยกันในดิสเนี่ย ใน Discord ผมอะเขาก็เล่นเกม ดี อาร์ เอล ไปหลายคนอยู่ ส่วน เอฟ วี มา เนี่ยคือตอนนี้ผมก็ถ้าผมทำคลิปไปด้วยเล่นไปด้วย มันก็จะกินสเปคคอมผมเกินไปอ่ะ มันก็ทำได้แหละ แต่ว่าผมก็ยังสงสารคอมผมอยู่ไง ผมก็เพิ่งซื้อมาเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะถนอมไว้ก่อนอะใช่ไหม นี่เราอาปากกินน้ำฝนได้ไหมเนี่ย หิวน้ำมากเลยแต่ไม่มีบ่อน้ำให้กิน เดินมาก็ค่อนข้างไกลละ ยังพิสูจน์หากลิ่นน้ำไม่เจอเลย ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ค่อนข้างเยอะนะ เราเข้ามาฟาร์มจังหวะที่แบบคนเยอะมากอะแทบจะเต็มเซิร์ฟเลย พื้นที่ตรงนี้น่าแบบมันน่ามีเห็ดมากเลย ใช่ไหม ถ้าเป็นพื้นที่ใน ภูมิภาคอีสานบ้านที่ผมอยู่นะ มันก็น่าจะมีเห็ด ผุดขึ้นมา พิสูจน์หาน้ำหน่อยอะ ไม่มีบ่อน้ำเลยอะ เฮ้ย มีเสียงตัวอื่นข้างหน้า โอ้ ไม่ใช่เสียงเดียวด้วย เสียงตัวอะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามีไม่ต่ำกว่าสองอะ ข้างหน้าเป็นบ่อน้ำแน่เลย เพราะว่าตรงไหนมีน้ำตรงนั้นชอบมีตัว เดี๋ยวผมจะพยายามเดินตรงพุ่มในป่าให้มากนะ เผื่อไปเดินไปแล้วไปจ้าเอ๋อะ ตอนนี้เรายิ่งตัวเด็กอยู่ หนียังไงก็หนีไม่พ้นอะ เฮ้ย เสียงตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวอะไรวะ น้ำน่าจะอยู่ข้างหน้า แต่ว่าน่าจะมีตัวเยอะพอตัวเลย อ่ะแล้วทำไมเรา ดมกลิ่นไม่เจอน้ำเลยอะ ไม่เจอบ่อน้ำนะ แต่ว่ามีเสียงตัวร้องอะไม่ต่ำกว่าสองตัว หรือว่ามันจะวางไข่ ไว้พื้นที่แถวนี้ แต่ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงเสียงร้องนะ เพราะว่า ถ้าเราเดินไปใกล้เสียงพวกที่มันร้องอะ ถ้ามันเจอเรามันอาจจะ แง้มเราเลยก็ได้ พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างรก เหมาะสำหรับตัวที่ซุ่ม ซุ่มแง้มคนอื่น นี่ผมก็ค่อนข้างหิวมากนะ ทั้งอาหารทั้งน้ำ ตอนนี้ เอ ไอ ก็ยังไม่เกิดสักตัว บ่อน้ำก็ยังไม่เจอสักบ่อ ผมก็คงต้องเดินทางยาวเลยมั้ง คิดว่า เพราะว่าพิสูจน์กลิ่นไปก็ไม่เจอบ่อน้ำที่ไหนเลย และก็สุดท้ายนะครับ ผมก็ได้มาเจอบ่อน้ำบนเขาเรียบร้อย และผมก็ได้กินมาละ คือก่อนหน้านี้เนี่ยคือแบบ ผมเดินลงไปข้างล่างอะ เดินไปตามทางที่ผมเดินไปแหละ มันมีบ่อน้ำใหญ่จริง แต่ว่ามันดันมีตัวเพียบเลยทั้งสไปโนทั้งซูโค และก็มี อัลโล มีแม้แม้กระทั่งไอ้ฝูงกินพืชอะ มิกแพ็กเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยแบบไม่อยู่ดีกว่า เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ยูท่าก็มีอะ ผมว่าผมจะใส่ตรงพื้นที่ตรงนี้นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีเสียงตัวอะไรไม่รู้ เดินตามตามหลังมาเป็นเสียงเล็กๆ ผมเกรงว่าจะเป็นเสียงไดโลอะ หรือไม่ก็ยูท่าไอ้สองตัวนี้เนี่ยน่ากลัว เหมือนจะวิ่งเร็วกว่าเราอะ มันมีตัวเยอะมากนะ พื้นที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ขนาดผมมาถึงที่นี่เนี่ยมันยังมีเสียงตามมาเลย ตอนนี้เราก็ค่อนข้างหิวมาก เหมือนจะมีเสียง เอ ไอ ใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ย แต่ตอนกลางคืนเนี่ยเอาจริงก็ไม่อยากเดินไปไหนเลย เผื่อเดินไปจ้าเอ๋พวกตัวใหญ่ แต่ตอนนี้เราหิวมากเราก็ต้องเดินล่า เอ ไอ ไม่เกิดสักตัวเลย เอ วา ก็ยังดีอะ จังหวะนี้ ผมจะค่อยๆย่องนะ จะไม่ค่อยกล้าเดินมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเสียงตัวเดินอยู่แถวนี้ ต้องใช้ชีวิตแบบ แบบสยองพอตัวเลย เพราะว่าได้ยินแต่เสียงไม่เจอตัว ทั้งเสียงเดิน ทั้งเสียงร้องของตัวอื่น ถ้าเราอิ่มแล้วนะ เฮ้ย เสียงตัวอะไรเนี่ย มีเสียงตัวข้างหลังอะ และก็ฝั่งนี้ เนี่ยมันเสียงตัวอะไรอะ ตั้งแต่ไอ้ part ของอัลโลละ คือถ้าเราอิ่มเนี่ยเราผมจะนั่งไอ้นั่งฟาร์มตรงนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่อิ่มอะ หิวมาก หิวมากจะตายอยู่แล้ว ก็คงแบบ ต้องรอ เอ ไอ เกิดเท่านั้นอะ เสียงตัวอะไรไม่รู้อะ เสียงดังมากเลย ดูดิ ทุกคนฟังดิ มันไม่ได้มีตัวเดียวอะ สยองไหม ยิ่งเป็นตอนกลางคืน ได้ยินแต่เสียง แต่ว่าไม่ได้ไม่เจอตัว ไม่เห็นตัว เกมนี้เป็นเกมแนวสยอง เป็นเกม ไม่ใช่แนวไดโนเสาร์แบบผจญภัย เป็นแนวสยอง สยองขวัญอะ เฮ้ย นี่ผมต้องกล้าเดินไปไหนมาไหนไหมเนี่ย ค่าเติบโตก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ละ ตอนนี้ ใกล้โตละ เอ ไอ ก็ไม่เกิดสักตัว หรือว่ามันเกิดมันโดนล่าไปแล้ววะ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะ ผมคิดว่าไม่น่ามีตัวตามมานะ เพราะถ้ามีตัวตามมาจริงเนี่ยเราได้ยินเสียงมันเดินละ ตัวอะไรไม่รู้ร้องอยู่ฝั่งนู้น มีเสียงร้องเต็มไปหมดอะ ทำเอาเราแบบไม่กล้าเดินไปไหนเลย ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเริ่มเงียบแล้วนะ แต่เอาจริงเกมนี้เนี่ยคือถ้าอยู่คนเดียวอ่ะร้องมากๆไม่ได้อะ เพราะว่ายังไงเนี่ยพวกนักล่ามันได้ยินมันก็จะเดินตามเสียงเรามา หรือไม่ถ้าอยู่หลายตัวถ้าออกล่าเนี่ย เฮ้ย เสียงใกล้มาก มีเสียงวิ่งด้วย ตัวอะไรอะ มีทั้งเสียงเสียงเดินเสียงวิ่งอะเมื่อกี้ น่าจะเป็นเสียงวิ่งแหละมั้ง ไม่ใช่เสียงเดิน เพราะว่าเสียงเท้าแบบเร็วมาก โอ้โห ใจจะวายก่อนไหมเนี่ย นี่ผมจะต้องเดินไปไหนต่ออีกไหม หรือว่าจะรอให้ตัวเองหิวตาย ไอช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่มีตัวร้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมตกใจนะเอาจริง เนี่ยฟังดูดิ ตัวอะไรไม่รู้อะ เสียงไดโลเหรอ เสียงแบบเนี้ย เนี่ยฟังดูดิ เฮ้ย ไอตัวนี้มันอยู่ไม่ห่างจากเรามากเลยนะเนี่ย เราจะต้อง ค่อยๆย่องรีบออกจากพื้นที่ตรงนี้ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ คงต้องสละบ่อน้ำบ่อนี้ทิ้ง คือถ้ามีตัวตามมาเนี่ย ถ้ามันใช้ระบบดมกลิ่นนะ มันจะเจอรอยเท้าเราแน่ และเราก็อาจจะไม่รอด เพราะงั้นเราก็ต้องรีบออกไปจากตรงนี้ ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันก็ต้องสยองมากๆอะบอกเลย เอ๊ะ ตรงนี้เป็นเขาใช่ไหม เสียงตัวอะไรไม่รู้ กีก้าเหรอ ไม่กีก้าก็ทีเล็กใช่ไหม เสียงเมื่อกี้ เสียงทุ่มมากเลย แต่ตอนนี้เราออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว อ๋อ ข้างล่างมันเป็นทะเลใช่ไหม บ่อน้ำใหญ่เลย นั่นไง จริงด้วย ข้างล่างเป็นทะเล แล้วคนเข้าไปอยู่อะไรที่ทะเลเนี่ย มันมีน้ำให้กินด้วยเหรอ ตรงนี้มีพุ่มเบอร์รี่ของกินพืช ร้องกันใหญ่เลยอะ เขาประสานเสียงกันใช่ไหมเนี่ย เราก็หิวมากๆ เอ ไอ ไม่เกิดสักตัว ข้างล่างเป็นโกดังเหรอ มีโกดัง โกดังริมทะเลด้วยอะ ตรงโกดังน่าจะมีตัวนะ เพราะว่าร้องกันเต็มเลย และก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาเจอเอวา เอวามันเกิดต่อหน้าแล้วตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะล่ามันให้ได้อะ อยู่ไหนวะ ผมว่าผมจะรอดแล้ว เพราะว่าเอวามาเกิด คงจะไม่หิวตุย เดี๋ยวผมว่าผมมาเปลี่ยนไซส์ดีกว่า ตอนนี้ผมได้โตขึ้นอีกขั้นแล้วนะ อ่า เปลี่ยนเรียบร้อย หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ้าว เราโตเป็น sub adult นี่ ผมนึกว่ามันจะโตเป็น adult เหมือนอัลโล ไม่ใช่นะ เราโตขึ้นเป็น sub adult โอเค แต่ก็ยังดี เราน่าจะไล่เอวาทันละ อยู่ไหนเจ้าเอวา ข้างหน้านี่เอง นี่รอยเท้า มันเห็นเรานะ ตอนกลางคืนเนี่ยเอวามันมองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นมัน รอยเท้าอยู่ทางนี้ อยู่ไหน ไม่เจอสักที นี่ไง โอ้มันวิ่งยาวเลย ผมจะไม่วิ่งตามนะ จะเอาแบบจะเอาเป็นบูทอย่างเดียวอะ อย่างน้อยก็กัดโดนมันสักคำหนึ่งก็ยังดี ไปไหนละ อย่าเพิ่งไป มาเป็นอาหารก่อน ตามไม่ทันอะ เดี๋ยวนะ เราโตมาขั้นนี้แล้วเราจะมาหิวตายไม่ได้ เอวา มาเป็นอาหารก่อน ตามรอยเท้านะ ผมมองไม่เห็นมันนะ แต่ว่าผมวิ่งตามรอยเท้า งับ นี่ไงโดน โดนไปคำหนึ่งละ เอ๊ะ บนยอดนู้นมีเสียงตัวด้วย แต่ไม่เป็นไร เราจะล่าเอวาให้ได้ งับอีก ไม่โดน งับ เอาไม่โดน งับ งับ ตาย เออ สุดท้ายก็ได้อาหาร เราไม่อดตายแล้ว โอ้โห ใช้ชีวิตแบบรันทดมากเลย ใน part เนี้ย เอาหมดไปซะละ แต่ไม่เป็นไร ก็ครึ่งท้องอยู่ โอเคครับ ถ้างั้นสำหรับ part นี้เนี่ย ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชม part ต่อไปด้วยนะครับ ไว้ part ต่อไปผมคิดว่าผมจะฟาร์มให้โตเป็น adult ให้ได้อะโอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ